สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
เออร้านอะไรนะคะ <laughs> ภูนั่งยองเอ้ยไม่ใช่
วันนี้ครับเรามีพิกัดอยู่ที่ เขาเรียกว่าคาเฟ่ น่ารักน่ารักเปิดเฉพาะวันหยุดครับ ชื่อร้านว่า Mhuanfun Cafe อยู่แถวที่ไหนเอ่ย
ห้วยมหาดค่ะ
ไม่มาหา โอเคครับวันนี้เราเดินทางกันด้วยเหรอครับ Let's go ไปกันเลย วันนี้ เราตื่นนอนกัน แล้วเลื่อน เฟซบุ๊ก ไปเจอกับคาเฟ่น่ารักน่ารักแห่งหนึ่ง ต้องบอกว่า ตลกกันมากครับ เพราะ เราอ่านชื่อคาเฟ่ผิดกันตั้งแต่ยังไม่ได้ไปร้านเลย แล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัว เดินทางกันครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you,
วันนี้เราก็มา ถึงแล้วนะครับ Mhuanfun Cafe
I would, I would,
ที่นี่จะเปิดเฉพาะวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์
I would.
ได้ที่นั่งไหมครับ นี่เราก็กำลังหาที่นั่งกันครับ มุมถ่ายรูปกลางน้ำเนี่ย
เลยมาค่ะนั่งพัก
ไปสั่งน้ำ สวัสดีครับ
โกโก้ที่นี่มีแบบไหนบ้างคะ
จะมีเป็นแบบเดียวเลย
มีอันนี้แบบเดียวเลยเนาะ
อ๋อนี่
เอาโกโก้หวานน้อย
recommend
เห็นเห็นเขาสั่งกันนะ
เพราะว่าเป็นที่เด็ดของที่นี่หรือเปล่า
จัดมา
ใช่ค่ะ
<laughs>
เอานี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผัด
แล้วกินอะไรอีกนี่ไง
คุณยายแล้วก็
ก็สั่งอันนี้อันหนึ่งก็
ข้าวยำปลาทูนะคะ
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวผัดหนึ่งข้าวยำปลาทูหนึ่ง
ใช่ค่ะ น่าทานไหมน่าทานไหม
อันนี้ เมนูแนะนำ
ถ่ายที่ภาพเอานะ
อันนี้อยู่เอาอะไร
เราเอาโกโก้ไปแล้ว เอาหวานหวานน้อยนะคะ
เรา กินอะไรดีอะ
Passion อเมอเมใส่อะไรเนี่ย ลิ้นจี่ อันนี้แอปเปิล orange
เอ่อ อันนี้เป็นน้ำส้ม
น้ำส้มแท้ค่ะ
คั้นสดอ๋อโอเคครับ
อันนี้โกโก้อะ
มีวิป
โกโก้เพิ่มวิปค่ะ
ฮะยูยูได้สั่งวิปไหม
เออ เพิ่มวิปเท่าไหร่คะ
เพิ่มวิปสิบห้าบาท
อ๋อ เพิ่มค่ะ
เพิ่มวิปนะคะ
เพิ่มค่ะ
เพิ่มวิปเพิ่มวิป
น้องอ่ะ
อันนี้คือเอ่อพพนักงาน reception เหรอ ใช่ไหม
ถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปหน่อยแล้วนะ
พนักงาน reception ที่นี่เหรอทำไมมีมีคนเดียวเอง
มีอยู่ในน้ำด้วย
อ๋อ แล้ว
เขาเขาเอาหัวหลบกล้องอยู่อ่ะ
ไม่เขายังไม่ชินไง
เขามีในน้ำด้วยนู่นอ่ะ นี่ค่ะโต๊ะ
ตรงนู้นเป็น
แล้วนั่ง
ที่ถ่ายรูปนี่ยูอ๋อเปล่าเปล่าเราสั่ง
ชื่ออะไร ก็ผัดก๋วยเตี๋ยวคุณยาย
ผัดก๋วยเตี๋ยวคุณยายแล้วก็
ค่ะข้าวข้าวขยำปลาทู
แล้วก็โกโก้เพิ่มวิปครีม
หวานน้อยแต่เพิ่มวิปครีมนะคะ
ที่นี่มันเป็นบ้านเนาะเป็นบ้านสวน
แต่ก็ทำกันเนี่ยทำกันแค่แบบในสวนเหมือนสวนในบ้านนะคะ
แบบแบบลมลื่นแล้วก็เป็นจุดเหมือนเป็นบ้านเลยเป็นบ้านเป็นบ้านรุ่นเก่าๆเนาะบ้านโบราณ
มีคนมานั่ง มีคนมานั่งอ่านหนังสือ
คล้ายๆบ้านออกสไตล์โบราณเป็นแบบแนวเก่าๆมุมถ่ายรูปตรงนั้นน่าจะสวยกลางน้ำเลยต้องไปถ่ายรูปตรงนั้น
ได้แล้ว
มารับเครื่องดื่มครับ
วิปหวานน้อย
โอ้น่ารักจังเลย
ต้องการหลอดแบบไหนคะ
ธรรมดา หลอดธรรมดา
ธรรมดานะ ของเราต้องเอาหลอดนี้นะ
ในโบกาโน่น้ำส้มคั้นสด อาหารของเรามาแล้วครับ นี่คือ เมนูแนะนำของที่นี่เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณยายครับ จะคล้ายๆกับ ผัดไทย กุ้งสดเลย อันนี้คือ
ข้าว
ขยำ
ขยำปลาทูค่ะ ว้าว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 
น่ากินยังไง
สวยงามน่ากิน นี่ไงเขานี่ไงให้ยูระบายสีอะ
จุดคืน อ๋อ กินข้าวเสร็จแล้วต้องกินอะไร
ของหวานนะคะ มีอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยไหม เป็นเซต แต่ไม่มีเค้กใช่ไหมคะ มีแต่
ไม่มีค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้ผลไม้มันไม่มีอะค่ะช่วงนี้ฤดูมัน
อ
อืม
ไม่มีสตรอเบอรี่ก็เลยขายเป็นชิ้นแยกกับวิปครีม
ืม อ๋อ อ๋อ
อ๋อ มีไอติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อืม
จะมีแค่บัฟเฟิล
ค่ะ
บัฟเฟิลเอาไหม
ได้
ลองไหม
ลองค่ะ
ได้
ได้ค่ะกี่ชิ้นดีคะ
หนึ่งชิ้นนะ หรือเอาสอง แล้วแต่
ชิ้นใหญ่ไหม
ชิ้น
กลางๆค่ะถ้าเกิดสองชิ้นสองสองชิ้นก็ได้ค่ะถ้าเป็นห
กลางๆ
<laughs>
นูคนเดียวหนูกินชิ้นหนึ่งหมด
<laughs> ไง
กลัวยูไม่กินกับเราเลย เอาชิ้นนึงก่อนก็ได้ครับ
อ่าได้
ได้ค่ะสี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ
ร้านร้านเนี่ยอ่านว่าอะไรครับพี่
เหมือนฝัน
เหมือนฝัน อ๋อที่ที่แปลเป็นไทยว่าเหมือนฝันเหรอครับ
เหมือนฝัน
ค่ะ
ตอนแรกอะผม ผมอ่านว่าอะไรนะ ม่วนฟัน
<laughs>
ผมก็ เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
ม่วนฟัน ก็เลยสงสัยว่า อ๋อ เหมือนฝัน
เดี๋ยวรอรับได้เลยนะคะ
ครับ มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังครับ
เรียกชื่อร้านเขาผิด
เรา เราเรียกชื่อร้านเขาผิด
ม่วนฝัน
เราเข้าใจว่า ม่วน ม่วนที่แปลว่า
อุ๊ย น้องป๊อปมาด น้องเคย
ม่วนที่แปลว่า
สนุก
สนุก แล้วก็ฟันที่แปลว่าสนุกสนาน
ตั้งชื่อให้เขาใหม่
เราก็เลยตั้งชื่อว่าม่วนฟัน
<laughs> เหมือนฝันค่ะ
เราก็เลยมารู้ทีหลังว่าชื่อร้านว่า
เหมือน
เหมือนฝัน
คาเฟ่
คาเฟ่นะครับ ทุกๆคน บัฟเฟิล มาแล้วครับ หุยน่ากินมากเลย
น้ำผึ้ง
ไป เราจะ ไปนั่งกินกันต่อครับ
เราได้ขนมมาอีกแล้ว
ไม่ถ่ายเลยเราไม่ถ่ายหรอก
เป็นไง เราก็ได้ย้ายที่ทำการใหม่ครับ มาอยู่ใกล้ๆกับจุดถ่ายรูปเลย
Location ใหม่
อ่า ดีนะมีพัดลมด้วย ยังขำเรื่องไอ้เหมือนฝันกับม่วนฟันยังไม่หายเลย
<laughs>
บอกเขาว่าร้านนี่ไงร้านม่วนฟันม่วนฟัน แต่แต่ก็สะกดให้งงนะ
มันก็ <laughs> นู่นมีน้องเป็ด
เป็ดกับห่านเยอะมากครับที่นี่ ไป ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้ว เราก็อยู่กันที่นี่ตั้งแต่กี่โมง
ขอน้ำหน่อย
อยู่กันที่นี่ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองปะ
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำอะไร
เนี่ย
น้ำสมุนไพร
นะ ลอง ทำยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ
ใช่มันจะหมดแล้ว
เออโอเค
ชิมสิ
หอมหอม
<laughs>
น้ำสมุนไพรหอมมะหาด มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ
อ่ะก่อนกลับเดินไปดูอีกมุมหนึ่งที่คนชอบเดินไปดูกันครับ เฮ้ยมุมนี้อยู่ไม่ถ่ายรูป
แล้ว
นี่ ใช่ไหม
อืมเนี่ย
เปล่าหมายถึงว่ายูไม่ถ่าย
มาดิ
ถ่ายยู
มาถ่าย
ไปเดินไปเดินไปก่อนก็ได้ก็ออกมาถ่ายบ้านภูลำนำ
ต้นน้ำ
เปล่าเราถ่ายมันเฉย
อืม นี่ค่ะ
<laughs> นี่เขาต้อนรับอยู่ดีมากเลย
ห้าม ห้ามออก เดี๋ยวเป็ดออก ไป พาเดินชมหน่อย
ไหนๆก็มาแล้วเลยเข้ามาเลยข้างในสวนนะครับของทางร้านนี่นี่ก็จะเป็นอีกมุมด้านกว้างครับ จะอยู่ตรงข้ามกับทางร้านที่เรานั่งอยู่ตรงนู้น อันนั้นคือตรงที่เรานั่งกัน ที่มี เบาะสีเหลืองกับสีส้ม อันนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็อีกโซนนี้ก็เป็นเรือนริมน้ำ นั่งได้อีก
ตัวเท่าฉัน สี่ตัวร้อยโล
ไปไหนกัน ไปไหนกัน หอมมะหา คืออะไรอ่ะ คือชื่ออะไร
หอม นี่คือน้ำที่ไหล
เป็นคลองน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นสวนสมุนไพร
โอ้ นี่เป็นสวนของเขาหมดเลยนี่
มีโรงเรือน มีโรงเรือน
อุ้ย
ภายใต้พลาสติกกลุ่มนี้
อ๋อ
ระวังร่วง
โอเคครับ แล้วก็ได้เวลาที่จะ เดินทางกลับ ของพวกเราครับ วันนี้ เหมือนฝัน
เหมือนฝันคาเฟ่
เป็นไง โอเคไหม
ร่มรื่นค่ะ แล้วก็ธรรมชาติสุด
อยู่กันครึ่งวันเลย
ใช่ อยู่ดูน้องเป็ด ระวังหล่นนะ <chuckles>
อาหารเป็นไงบ้าง
อาหารที่นี่ข้าวหน้าปลาทูขยำเหรอ ข้าวขยำปลาทูอร่อยค่ะ
ใช่ เครื่องดื่มโกโก้
โกโก้เราเพิ่มวิปเอง <chuckles>
โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วเย็นแล้วครับ น่าจะต้องไปออกกำลังกายกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในทริปต่อๆไปครับผม บ๊ายบาย <laughs>
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
แล้วก็จบไปอีกวันครับ
I wish we were bold
สำหรับการเดินทางของเราสองคนในวันนี้
to just fly away.
ก็เช่นเดิมครับ
I don't wanna care.
แฮปปี้กัน
Just be here and I'm good
ทั้งสนุกทั้งอิ่ม และก็ได้เจออะไรใหม่ๆ
alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
ที่เรายังไม่ เคยเห็น
Mm. Too scared now, thinking I should call up.
เราเฝ้า คอยถามกันอยู่เสมอ ว่า
I'm not.
ในชีวิตนี้ มีเป้าหมายอะไรอีกไหม อยากได้อะไรอีกหรือเปล่า
Think it's odd how we always wait another day.
แล้วเราก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้อยากได้หรืออยากมี อะไรอีกเลย
How we watch things that kids walk away.
แล้วเราก็ถามกันว่า
Mm, mm, mm.
แล้วอะไรคือความหมายของชีวิต
Let's live down by the water, watch it come and go home.
สุดท้ายเราก็บอกกันว่า
I wish we were bold
ชีวิตไม่ จำเป็นต้องมีความหมาย
to like sail away.
ขอแค่มีความสุขในทุกวันก็พอ
I just don't wanna care.
เรา จึงตกลงกัน
Can you be here and I'm good
ว่า เราจะนำพาตัวเองออก
alone?
เดินทางกัน
I'll be okay, miss you like an old friend.
เรื่อยๆ ไปพบสถานที่ใหม่ๆ พบเจอผู้คน
Too scared now, thinking I should call up.
ใหม่ๆ
I'm not.
และทุกคน
Right there on top of the moon,
อย่า ลืมพาตัวเองออกเดินทางกันด้วยนะครับ
we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.